ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าวันนี้นะครับพี่มีในส่วนของตั้งค่าฟรีและตั้งค่าซื้อนะครับมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้นะครับโนว่าตั้งค่าฟรีกับตั้งค่าซื้อนะครับเนาะอันไหนมันจะโหดกว่ากันนะครับเนาะและแต่ละอันนะครับเนาะจะคุ้มกับเราลงทุนไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางคนยังมีแบบว่ามารายงานพี่นะครับเนาะว่าผมไปซื้อมาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเนาะเอาของพี่มาใส่ก็คือโหดกว่าเยอะเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกมาตลอดเลยละกันนะครับเนาะว่าไม่ต้องไปซื้อตั้งค่านะครับทุกคน และวันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าพิสูจน์เลยละกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าของพี่นะครับเนาะกับตั้งค่าคนที่ซื้อมานะครับเนาะพี่ก็ซื้อราคาไม่แพงนะครับเนาะก็ประมาณ100 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่ซื้อราคาโคตรถูกเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าซื้อมาลองแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่รู้นะครับเนาะยังไงก็ไม่สู้ตั้งค่าของพี่อยู่แล้วนะครับก็ไม่แน่นะครับทุกคนก็คืออย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอาจจะเป็นแบบว่าเป็นตั้งค่าของพี่ก็ไม่ 100% นะครับเนาะที่แบบว่าจะดีตลอดไปนะครับทุกคนก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนเขาขายตั้งค่าจริง ๆ ก็คือแบบว่าอาจจะมีก็ได้นะครับเนาะตั้งค่าที่ดีๆจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เขาอาจจะบอกเทคนิคอะไรต่างๆ มากมายนะครับเนาะแต่100นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าให้แค่ตั้งค่ามาเลยนะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้บอกไม่ได้สอนอะไรเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าให้มาเฉยๆเลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่า 100นะครับแค่แคปรูปมาให้นะครับเนาะแล้วก็เอาให้พี่เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับในส่วนของตั้งค่า 100นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่า 100 กับตั้งค่าฟรีของพี่นะครับเนาะอันไหนจะโหดกว่ากันนะครับสำหรับการดึงหัวนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่แบบว่าพี่ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับพี่จะเริ่มจากตั้งค่านะครับเนาะก็คือเป็นตั้งค่าซื้อก่อนละกันนะครับสำหรับตั้งค่าซื้อเขาแคปมาให้นะครับเนาะก็100นะครับเนาะมองรอบๆนะครับใส่อยู่ที่100นะครับแล้วก็อันที่2นะครับเนาะใส่อยู่ที่ 90นะครับทุกคนก็เป็นกล้อง red dot นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าเล่นประมาณนี้นะครับเล่นในมือถือดีเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่เคยบอกไปเลยละกันนะครับเนาะว่าเล่นในมือถือถ้าตั้งประมาณนี้ออกมาดีแน่นอนนะครับแล้วก็อันที่ 3 เป็น scope คูณ2นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 80นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า scope คูณ4นะครับเนาะถ้าตั้งไม่เป็นก็คือดึงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับอันนี้ก็ขอบอกตามตรงแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ scope คูณ4ก็อยู่ที่ 70 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็อยู่ที่ 50 เท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าที่พี่ซื้อมานะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งตามพี่ไม่ว่านะครับเพราะว่าพี่จ่ายตังไปแล้วนะครับเนาะสามารถเอาตั้งค่าไปได้หมดเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้คิดตังค์เพราะว่าพี่แจกให้แบบฟรีนะครับแล้วก็พี่ไม่ได้บอกว่าตั้งค่าของพี่โหดเสมอนะครับเนาะก็คือพี่คิดว่าอย่าไปซื้ออย่าไปเสียเงินดีกว่านะครับให้เอาตั้งค่าของพี่ดีกว่านะครับเพราะว่าตั้งค่าของพี่ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการ test อะไรเรียบร้อยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามุมมองอิสระนะครับหรือว่าลำกล้อง sniper ก็ตั้งอยู่ที่50นะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็แนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้ตั้งนะครับเนาะอยู่ที่100นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับที่แบบว่าซื้อมานะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้ปรับตามนี้แล้วกันนะครับถามว่าดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปลองพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดีหรือเปล่านะครับเนาะและพี่ขอบอกตลอดเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการดึงหัวขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วนะครับจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับตั้งค่าดีจะช่วยให้เราดึงหัวขึ้นนะครับเนาะในระดับหนึ่งนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยนะครับเนาะส่วนการควบคุมนะครับก็ตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของตั้งค่าการควบคุมนะครับเนาะก็ให้ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าการควบคุมนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่าการควบคุมนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับตั้งแบบไหนก็ได้นะครับสำหรับการ test นะครับก็คืออันนี้นะครับเป็นผล test ตั้งค่าชื่อนะครับเนาะหรือว่าพี่ดึงหัวเป็นหรือเปล่านะครับเนาะก็ลองไปดูได้นะครับก็ถือว่าออกมานะครับเนาะค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะนี่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ดึงหัวไปนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะติดหัวทุกเม็ดเลยนะครับเนาะก็มีติดหัวบ้างไม่มีติดหัวบ้างนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับดึงในโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผล test ออกมานะครับและมาดูตั้งค่าของพี่ดีกว่านะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่าฟรีนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าให้ทุกคนโหวตเลยดีกว่าแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าของคนไหนโหดนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับอันแรกใส่อยู่ที่100นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันที่2นะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่100เหมือนกันนะครับเนาะก็มองรอบนะครับใส่100อยู่แล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าฟรีหรือว่าตั้งค่าเติมแน่นอนอยู่แล้วนะครับต้องใส่100นะครับทุกคนแล้วก็อันที่2นะครับเนาะก็ใส่100เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกล้อง Red Dot นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากล้อง Red Dot นะครับเนาะก็สำคัญเหมือนกันนะครับก็ใส่อยู่ที่100นะครับแล้วก็ scope คูณ2นะครับเนาะให้ใส่อยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับก็คือนี่เลยนะครับทุกคนก็ให้ใส่ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกล้อง Red Dot หรือไม่ใช่นะครับก็คือ scope คูณ2นะครับเนาะก็ให้ใส่อยู่ที่99นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ และตั้งค่าของพี่นะครับสามารถตั้งค่าได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า scope คูณ4นะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับก็ 94 เท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะตั้งตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็สำคัญเหมือนกันนะครับให้ตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับก็คือนี่เลยนะครับ85 เท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะตั้งตามพี่ได้เลยนะครับก็เป็นตั้งค่าฟรีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับทุกคนและต่อมาก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามุมมองอิสระนะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะตั้งให้ดูนะครับก็ให้ใส่อยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะใส่อยู่ที่100นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะพี่อยากให้เปิดทุกอันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับเนาะจะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับให้เปิดให้ปิดตามนี้แล้วกันนะครับอันแรกให้เปิดอันที่2ให้เปิดนะครับอันที่3ให้เปิดนะครับอันที่4ให้เปิดนะครับแล้วก็อันที่5อันที่6อันที่7อันที่8อันที่9ให้เปิดนะครับเนาะส่วนอันที่10ให้เราปิดนะครับทุกคนหรือว่าอันที่9ให้เราปิดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่เสริมนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าคนไหนตั้งตามพี่นะครับแนะนำขนาดปุ่มอยู่ที่59นะครับเนาะก็คือมือถือเล็กตั้งอยู่ที่49นะครับแล้วก็มือถือผลิตมารุ่นปัจจุบันอยู่ที่59นะครับเนาะและเล่นใน iPad นะครับอยู่ที่69นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถเปิดปิดแล้วก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งแบบนี้ได้เลยสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากราฟิกนะครับสามารถตั้งได้ตามใจนะครับหรือว่าตั้งได้ให้เหมาะสมกับมือถือนะครับเนาะมือถือไม่แรงก็ตั้งให้สมกับมือถือไม่แรงนะครับและมือถือแรงก็ตั้งให้สมกับมือถือแรงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับมันจะสมดุลนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะ test ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะพี่จะไม่ test กับโซนฟรีสไตล์นะครับพี่จะ test กับคนจริงๆเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผลการ test ของพี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของตั้งค่าของพี่นะครับที่แบบว่าเล่นในปัจจุบันเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับพี่ไป test เองเลยนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไป test มาเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือผล test ทั้งหมดในวันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับการ test นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าออกมาดีนะครับเนาะก็ถือว่า ถ้าเราดึงหัวคนที่แบบว่าเล่นด้วยกันได้นะครับเนาะแค่นี้นะครับเราก็ผ่านแล้วนะครับเนาะสำหรับการ test นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะพี่ไป test กับคนไม่รู้จักนะครับเนาะแล้วก็กระโดดไปนะครับเจอแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแถมดึงได้ทุกปืนด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตึงแน่นอน 100% นะครับสามารถไปตั้งตามพี่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับให้ทุกคนเป็นคนตัดสินแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าตัวไหนโหดนะครับเนาะระหว่างตั้งค่าซื้อกับตั้งค่าพี่นะครับก็แนะนำละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าโหวตหน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนเข้าไปแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ถือว่ามาแจกตั้งค่าฟรีๆประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย